สวัสดีค่ะ รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลเวียนมารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูอาจารย์ นะคะเล่มนี้ก็ได้นำมารีวิวสั้นๆ จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เล่มนี้ก็รวมด้ามฝักก็เกือบ 7 นิ้ว เฉพาะใบก็ 3 นิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็สวยงามนะคะ ใบมีด เป็นมีด หั่นหมากหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ด้ามงาฝักไม้ สันมีดก็จะหนาพอสมควร แล้วก็จะมี ตะกรุดฝังไว้ที่สันมีดนะคะ เล่มนี้ก็พกพาง่ายพกพาสะดวก เป็นลาย สวยงาม เสมาเปลวเพลิง มีกนกเถาวัลย์ล้อมรอบ นี้ก็ได้นำมารีวิว ให้กับทุกท่านได้ชมได้พิจารณาดู เดินทางไปไหนใกล้ๆก็พกพาง่ายนะคะ เล็กกระทัดรัด อยากสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมก็ทักทายเข้ามาได้ ที่เบอร์หรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 0926629665 รุจิการได้นะคะ กลั่นแน่นนะคะ ไม่คลอน แน่นหนา เข้ามาชมเข้ามาพิจารณาดู เก่าเดิมๆเก่าบ้านๆ ก็ขอขอบคุณท่านใหม่หรือว่าท่าน ที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ